อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ซูเปอร์คอมวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกหลังผ่านไป 10 นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบด้วยอันดับที่เท่าไหร่ หลังแพ้แมนซิตี้คาบ้าน แชมป์จะเป็นทีมไหน สเปอร์ อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลเป็นยังไง AI ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงมาให้แล้ว ออปตาบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำ AI ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากเตะกันไปแล้ว 10 นัด โดยผลออกมาว่าแมนซิตี้มีโอกาสมากที่สุดที่ 79.4% ก่อนลงเล่นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้ามีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ 76.2% แต่หลังจากบุกไปเอาชนะแมนยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองขาดลอย 3-0 ก็ทำให้ขยับอันดับไปอยู่ที่ 79.4% ส่วนปีศาจแดงโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเหลือ 0% แล้ว โดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงว่าทีมของอเริก เทนฮากมีสิทธิ์จบอันดับ 8 มากที่สุดคือ 21.5% ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมจ่าฝูงปัจจุบันมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ 2.2% ซึ่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลที่ได้ไป 11.0% และอาร์เซนอลที่ได้ไป 6.8% ซะอีก นอกจากนั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังเชื่อมั่นว่าสเปอร์มีโอกาสจบซีซั่นด้วยอันดับ 4 29% ส่วนลิเวอร์พูลจะจบด้วยอันดับ 2 37.3% ขณะที่อาร์เซนอลจะจบอันดับ 3 36.3% ผลวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023-2024 หลังจบนัดที่ 10 ของออปต้ามีดังนี้ อันดับ 1 แมนซิตี้ 79.4% อันดับ 2 ลิเวอร์พูล 11% อันดับ 3 อาร์เซนอล 6.8% อันดับ 4 สเปอร์ 2.2% อันดับ 5 แอสตันวิลล่า 0.4% อันดับ 6 นิวคาสเซิล 0.2% และทีมอื่นๆ 0% เชียเรอร์ชู 4 แข้งแมนซิตี้สุดเด่นเกมบุกถล่มแมนยูคารัง อลันเชลเลอร์จัดการเลือก 11 นักเตะของแมนซิตี้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกโดยมีผู้เล่นของแมนซิตี้ถึง 4 ราย อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกเลือก 4 แข้งดาวดังของแมนซิตี้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์พร้อมยกย่องฟอร์มการเล่นของแต่ละคนว่ามีส่วนทำให้แชมป์เก่าเอาชนะแมนยูขาดลอยเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป๊ป กวาร์ดิโอล่านำลูกทีมบุกไปสอนบอลแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสกอร์ห่าง 3-0 ซึ่งทำให้4นักเตะอย่างแอเดอร์สัน จอห์นสโตน เบนเดโรซิวา และเออร์ลิงฮาแลนด์มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของเชเรอร์ด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้กล่าวถึงผู้เล่นเหล่านี้ว่า เอเดอร์สันมี2เซฟสุดมหัศจรรย์และการมีส่วนร่วมกับเกมของเขานั้นมันยอดเยี่ยมมาก ส่วนสโตนเล่นได้อย่างสุดยอดอีกครั้งและเป็นผู้บัญชาการเกมรับของทีม เบเตโรซิวากลายเป็นนักเตะอีกระดับไปแล้วเขาคอสบอลให้กับฮาแลนด์ทำประตูที่2และเล่นได้ดีที่สุดในโอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนฮาแลนด์นั้นนักเตะแมนยูไม่สามารถรับมือเขาได้ ทำให้เขายิงได้ถึง2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม เฟอร์ราน โซเรโน CEO แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับเป็นปลื้มสุดๆกับรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2023 ที่ได้รับจากงานบัลลงดอร์ เฟอร์ราน โซเรโน CEO ของแมนซิตี้ยอมรับว่าเป็นปลื้มกับรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมประจำปี 2023 จากงานกาล่าดินเนอร์บัลลงดอร์ของฟรองซ์ฟุตบอลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นการคว้ารางวัลนี้สมัยที่ 2 ติดต่อกัน แมนซิตี้ผงาดรางวัลนี้เป็นปีที่ 2 ด้วยผลงานครอง 3 แชมป์ในซีซั่นที่แล้วเหมาทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ต้องขอบคุณมากๆเราภูมิใจมากทุกคนที่แมนซิตี้ทั้งท่านประธานเจ้าของบอร์ดบริหารและทุกคนที่ทำงานกับแมนซิตี้เราภูมิใจมาก เราสนุกกับฤดูกาลที่ดีมากของเราแต่เราทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่ผลผลิตของฤดูกาลเดียวแต่มันเป็นผลผลิตของการทำงานหนักมาก ชัดเจนว่าเรามาที่นี่เพราะผู้เล่นที่พิเศษเหล่านี้ รวมถึงคนอื่นๆทั้งโค้ชของเราผู้อำนวยการฟุตบอลของเรา ที่เบื้องหลังยังมีชุมชนคนมากมายที่ทำงานให้กับสโมสรมาเป็นเวลานานมันเป็นการทำงานหนักอย่างยาวนานกว่า1ทศวรรษ เรายังรู้ด้วยว่ามีสโมสรฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากมายและเพื่อนร่วมงานบางคนของเราที่นี่ซึ่งทุกคนทำงานได้ดีและทำงานหนักมาก เป็นเกียรติที่ได้รับมันและการได้รับเป็นปีที่2ติดต่อกันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากยิ่งขึ้นไปอีก ตำรวจจับแฟนบอลปาของใส่ฮาแลนด์เกมแมนซิตี้บุกชนะแมนยู แฟนบอลรายหนึ่งถูกตำรวจจับกุมหลังปาสิ่งของใส่เออร์ลิงฮาแลนด์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนซิตี้บุกถล่มแมนยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สื่อระบุว่าเป็นแฟนบอลชายวัย 34 ปี ที่ถูกจับในข้อหาขว้างปาวัตถุใส่ฮาแลนด์ตอนที่หอกทีมชาตินอร์เวย์ยิงประตูแรกจากจุดโทษนาทีที่ 26 ตำรวจเปิดเผยว่าแฟนบอลรายดังกล่าวถูกจับกุมตอนเวลา 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นก่อนถูกประกันตัวมาในเวลาต่อมา ไม่มีการยืนยันว่าวัตถุที่กองเชียร์รายนี้โยนลงไปในสนามคืออะไรแต่ถูกโยนลงมาจากสเตทฟอร์ดเอ็นฝั่งแฟนบอลเจ้าถิ่นโชคดีที่มันไปไม่ถึงตัวนักเตะ ไร้ข้อกังขา เออร์ลิง ฮาแลนด์คว้ารางวัลแกร์ดมุลเลอร์โทฟี่ เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดหัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้ารางวัลแกรดมุลเลอร์โทฟี่ปีนี้มาครองตามความคาดหมาย หลังยิงกระจายให้กับต้นสังกัดและทีมชาตินอร์เวย์ตลอดช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา เออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงเครื่องจักรสังหารทีมชาตินอร์เวย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลแกรดมุลเลอร์โทฟี่ในฐานะกองหน้ายอดเยี่ยมประจำปี 2023 เมื่อวันจันทร์ที่ 30 ตุลาที่ผ่านมา หัวหอกร่างยักษ์วัย 23 ระเบิดฟอร์มกระหน่ำ 56 ประตูตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา นับรวมทั้งการเล่นให้กับสโมสรและทีมชาติ ซึ่งมากกว่าทุกคน และนั่นก็รวมถึง 52 ประตู ที่ช่วยให้เรือใบสีฟ้ากวาดแชมป์ 3 รายการ ทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพและแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ ทำเนียบรางวัลแกรนด์มุลเลอร์โทฟี่ ปี 2022 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ปี 2023 เออร์ลิง ฮาแลนด์ ฟาดปากกับใคร วงในเผยเบื้องลึก เควิน เดบรอยบอกลาเชลซี จอห์น โอบิมิเกล อดีตดาวเตะทีมเชลซี ใช้เหตุผลสำคัญที่เควิน เดบรอยกองกลางทีมชาติเบลเยียม ย้ายออกจากทีมดังกรุงลอนดอน เพราะมีปัญหาในสนามซ้อมกับสตาร์ดังของสิงห์บลู เดบรอยถูกเชลซีดึงตัวมาจากเก้งทีมในบ้านเกิดเมื่อปี 2012 ซีซั่นแรก สิงห์บลูส่งเขาให้เบรเมนยืมตัวไปใช้งานเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้น หลังโชว์ฟอร์มกับเบรเมนได้อย่างน่าฮือฮาด้วยการยิง 10 ประตูจากบุนเดสลีกา 33 นัด โจเซ่ มูรินโญ่ก็ใส่ชื่อเดบรอยเอาไว้ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรในซีซั่น 2013-2014 อย่างไรก็ดี สุดท้ายแล้วสถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่คาดไว้ โดยมูรินโญ่ตัดสินใจขายเดบรอยให้กับวอล์ฟบวกในปี 2014 หลังจากเขาลงบู๊ให้กับเชลซีแค่ 9 นัดเท่านั้นในทุกรายการ เฮียโมเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้กับทอล์กสปอร์ตเมื่อปี 2021 ว่า เดบรอยต้องการย้าย เขาต้องการไปที่เยอรมัน ซึ่งเขาเคยถูกยืมตัวไปที่นั่นและเขาแฮปปี้ มันเป็นการตัดสินใจของเขา เขาต้องการเป็นอย่างมาก และเขาก็ทำให้มันลุล่วงจนได้ กระทั่งเมื่อวันที่ 30 ตุลาโอบีมิเกล อดีตคนบอลทีมเชลซีเผยการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเดบรอย ขณะสนทนากับจอห์นเทอร์รี่ตำนานทีมสิงห์บลู ทางพอดแคสต์ว่า ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมมีปัญหาชกต่อยกับเพื่อนร่วมทีม เขาโมโหเขาโกรธมาก ตอนที่ซามูเอลเอโต้เข้าไปตะคอกใส่เขา พวกเขาชกต่อยกันในสนามซ้อม เพราะเขาไม่ได้ซ้อมอย่างจริงจังตามที่ซามูเอลเอโต้ต้องการ พวกเขาทะเลาะกันในสนาม เราไม่ได้คิดว่าเดบรอยและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเล่นให้กับเชลซีในช่วงเวลาเดียวกัน จะไปได้ไกลเหมือนทุกวันนี้ แต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขา พวกเขามาไกลมาก พวกเขาพัฒนา และพวกเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ตอนที่ผมดูเควินเดบรอยเล่นในทุกวันนี้ ผมคิดกับตัวเองว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า